ในวิถีของการปั้นหุ่นทำทุกอย่างซะดิบดี เว้นเสียแต่การนอนหลับพักผ่อนที่ดี แล้วมันจะเกิดผลยังไงบ้างนะครับ โอ้โหผมบอกเลยครับคำถามนี้ดีมากนะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะยังมองข้ามสิ่งเหล่านี้ และที่สำคัญที่สุดผมย้ำแทบจะหลายทีและหลายคลิปด้วยนะครับ ว่าแก่นหลักของการปั้นหุ่นทั้ง สาม อย่างมันจะประกอบไปด้วย หนึ่ง การคุมอาหารด้วยการกินให้ครบทั้ง ห้า หมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกาย สอง คือออกกำลังกายที่เป็น pattern ของการปั้นหุ่นจริงๆ นั่นก็คือการทำ weight training ทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio และ สาม การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมง จริงๆ ถ้าจะเอาให้เป๊ะควร เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งนี้ไม่ได้ ผมบอกเลยครับว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการปั้นหุ่นเราจะน้อยมากๆ หรือถึงขั้นแทบไม่เห็นผลลัพธ์เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะในช่วงเวลาที่เรานอนหลับนี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่ร่างกายเราจะเอาสารอาหารทั้งหมดที่เรากินไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการซ่อมแซมเสริมที่สึกหรอดูแลระบบกล้ามเนื้อดูแลนู่นนั่นนี่ทั้งระบบของร่างกายรวมไปถึงการออกกำลังกายที่เราอุตส่าห์ทำในแต่ละวันโอ้โหเราอุตส่าห์ทำให้กล้ามเนื้อเรามีความบอบช้ำมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาต้องการจะฟื้นฟูก็อยู่ในช่วงที่เรานอนหลับเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าเรานอนหลับน้อยผลลัพธ์ตรงนี้ก็จะเกิดน้อยมากโอเคไหมครับเหมือนกับเราทำสักร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราเอาไปใช้แล้วให้เกิดผลจริงๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยซึ่งมันไม่โอเคเลย ผมก็ไม่อยากเสียเวลาทิ้งเราไม่อยากทำงานฟรีนะ <laughs> ทำทั้งทีก็อยากให้ผลลัพธ์ที่ดีและเร็วเหมือนกันดังนั้นสิ่งนี้แหละทั้งสามข้อเราถึงต้องดูแลให้เต็มร้อยที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้โอเคไหมครับข้อต่อมาที่สำคัญมากในเรื่องของการนอนหลับนะครับก็คือมันมีผลในเรื่องของสุขภาพด้วยครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนหนึ่งที่นอนหลับน้อยนะโอ้โหมันส่งผลเรื่องสุขภาพอยู่แล้วนะเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่แบบทำอะไรเหมือนกับไม่มีแรงไม่มี energy และเผลอๆอาจจะป่วยง่ายโรคภัยถามหาเฮ้ยมันมีนะครับจากคนที่พักผ่อนไม่พอแบบเนี้ยและถ้าเราสุขภาพไม่ดีไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องปั้นหุ่นดีเลยนะครับเพราะมันไม่มีทางเกิดได้อยู่แล้วเพราะการที่เราจะปั้นหุ่นได้มันต้องมีพื้นฐานจากสุขภาพที่เต็มร้อยด้วยดังนั้นนี่แหละครับถึงเป็นสิ่งที่เราควรให้ความใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับพักผ่อนเหมือนกันและข้อสุดท้ายนั่นก็คือถ้าเรานอนหลับพักผ่อนไม่ดีถ้าเอาในแง่ของบริบทอ่าเกี่ยวกับเรื่องการปั้นหุ่นนะครับเราอาจจะแบบว่าคุมอาหารไม่ได้สมดุลร่างกายเสียแบบหิวบ่อยหรือแบบอารมณ์แปรปรวนเครียดง่ายหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายเองเราก็จะรู้สึกว่าเราเบลอเบลอเออเออกงกงแบบโฟกัสกล้ามเนื้อก็ไม่ค่อยโอเคสมาธิในการเล่นก็ไม่ดีประสิทธิภาพในการทำออกกำลังกายทุกอย่างมันก็จะ drop แล้วก็จะแย่ลงหมดเลยเห็นปะทั้งหมดมันตามมาเป็นขบวนเลยนะครับดังนั้นเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนเป็นอะไรที่สำคัญมากควรจะดูแลเป็นอย่างยิ่งทั้งสามข้อเลยนะถ้าคุณอยากจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการปั้นหุ่นกินดีออกกำลังกายตอบโจทย์นอนหลับพักผ่อนเพียงพอถ้าคุณทำได้ครบทั้งสามข้อคุณรอดูผลลัพธ์ได้เลยถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ